โอ้เห็นหน้าเลย thank you. อันนี้หมายถึงพอได้มอมาติงากติก
ใช่
ปะบวี
Ya.
ปะได้มาไม่อุล
Ya.
อ๋อ Tak ada bagi kata boh le jabe haja dak lah.
Tak. Buat kita boleh tak?
Boleh ketik.
Ya. ได้แม่
Ni. Oh. Oh, mai tinggal je lah. Tadi mai ambil pula.
Ya.
Wah. <laughs>
มาสัมผัสแล้ว
น่าสนใจ Habis halau apa gun ni hari ni?
กระสอบอะ
กี่กระสอบได้
ไม่แน่ใจแบยอ
เติมเรื่อยๆ
ยอสองถัง
เจ็ด
เอ็นนี่เจ็ดเอ็นนี่ห้าเหรอ
อ๋อ
13เหรอ
ก็คือหมดนี้หมดเลยตาเติมหรอ
ยอ จะมีที่สเยะอีกอันนึงไง
อ๋อ ไม่ถึงซีนีนี้ปะที่ขายน้ำแข็งอยู่แล้วหรือว่าไม่ใช่
ดอกอาบียอส่งน้ำแข็งแล้วก็บอเดินบทอาบียอ เนาะ
อ๋อ ก็เลย
ยอ
bagi gini sedekah
ยอ
โอ้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
กระติกเยอะมากเพราะว่าแบบคนมันหลายปีแล้วแบร์ทำแบบนี้
อืม
ทำมา7 ปีกว่าแล้ว
อืม โอเค อ่ะ ชื่ออะไรเรา
Firdaus Saleh.
ดาวสารแล้วเจอเจอกันในเพจอังกูนะของครูฮันนะ โอเคสายก้มสลาม <laughs>